เล็กจิ้มลิ้มกระจุ่มกระจิ๋มชุดแดงหมวกแดงพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากันเรียกว่าหนูน้อยหมวกแดง
เก่งมากเอาหน้าต่อไป
วันหนึ่งแม่จึงผลไม้ขนมนมไข่ใส่ตะกร้าตะแกรงไปฝากยายท้ายป่าหนูน้อยต้องถักทะมัดทะแมง
อ่า
แม่เตือนว่าแดดเชียร์แชร์ให้ไปถึงแดงฟ้าแจ่มแจ้งแจ้งกลางทั้งถ้าเจอหมาป่าให้หนีให้ไก่นะหมาป่าชอบแกล้ง
อ่าอะไรอีก
บกบอมบกมือไปไปหิ้วกระต้าไหวกระต้องกระแต่ง
อืม
เดินไปเต้นไปชมนกชมไม้ฟ้าใสแดดแจ้ง
อ่า
บางคำแม่บอกเดะเดะกลางป่าโป๊ะเชะหมาป่ามันแกล้งฮัลโหลสวัสดีจ้ะจะไปไหนจ๊ะหนูน้อยหมวกแดง
อ่า อืม
มาเล่นกันก่อนปลาลายดีไหมนี่ไหมหนูน้อยหมวกแดง
โอเค
ไม่เล่นหรอกอย่าเล่นเลยชนะมาป่าพูดเซง
อ่า ต่อไปลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิลูก อ่า เอาสิอ่านต่อสิลูก
หมาป่าฉันกล้ายืนเท่มาเล่นชะเอกกันไหมหนูน้อยหมวกแดง
อ่า
ไม่เล่นหรอกจะเล่นหน่อยแล้วนะหมาป่าพูดเซง
พูดชัดๆอ่านชัดๆพอแล้วยังอันเนี้ย หมาป่าเลย
หมาป่า
จังก้า
ยืนเท่มาเล่นจะเอกกันไหมหนูน้อยหมวกแดง ไม่เล่นหรอกจะเล่นหน่อยชนะหมาป่าพูดเซง
โอเคพอ